เอาได้ลูกพี่ลบบ่ลบ
สวัสดีตอนเช้าครับผม หมดแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้าครับ มื่อนี้ว่าหนึ่งวันของคนขับเครนทำอะไรบ้าง นี่ ตอนนี้ออกไปเฮ็ดงานนะครับ มีคนละครับ ประกอบหน่อย ไปครับ วันนี้มาดูว่าหนึ่งวันของคนขับเครนทำอะไรกันบ้าง ตื่นตั้งแต่ตี 5กว่า <laughs> เข้างาน7 โมงนะครับ งานกับ ประเทศจีน จีนเขาเฮ็ดงาน7 โมง พัก11 โมงครึ่งฮอดบ่าย 2 ครึ่ง ใส่เจอยู่บ่าย 2 ครึ่งนี่ก็ เออ
เป็น
แล้วก็ไปเลิก6 โมง นะครับ ไปกันเลย โจ๊กกับน้ำเต้าหู้ครับ ตอนเช้า มาถึงหน้างานนะครับ6:30เริ่มงาน7 โมงนะครับ มีเวลาครึ่งชั่วโมง ไปกินข้าวกันครับทุกคน 320ไปครับ กินข้าวกันเลย 7 โมงน้อยๆครับ เริ่มย้ายของนะครับมาครับ หมอกอยู่กระจกยังวันจางเลยนะครับ มาแล้วครับ เริ่มกระจายของนะครับเมื่อวานตู้มาลง ย้ายเยอะเงี้ยฮะ ถ้าบ่มีถ้าตอนนี้กำลัง รู้สึกว่าเขากำลังจะ ปรับเสาปรับอหย่างอยู่นะ แล้วก็ย้ายของเข้าจุดนะครับ ป๋ามาแล้ว ให้ป๋าไปก่อนงั้นผมไปก่อนนะป๋า เนี่ยครับ ประมาณเนี้ยอยู่เนี่ยครับเหมือนมือฮะ ถ้ามีของมาลงก็ไปลงของนะครับ มีตู้มีอย่างมากก็ไปยกตู้นะครับ ตอนนี้7 โมงนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง8 โมงครับเฮ็ดหยังนะครับ ไปครับ8 โมงเช้าครับ ยังย้ายของอยู่ 8 โมงเช้าว่าพระอาทิตย์ส่องตาแล้ว โน่นฝั่งนู้นก็มาแล้ว ฝั่งนู้นก็เริ่มงาน7 โมงแล้วกันนะครับ กองนี้ฮะ ของนี่ของโน่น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 โอ้ ไปครับไปเบิ้ง9 โมงกัน8:30ครับตู้เข้ามาหนึ่งคันแหละครับ ตอนนี้กำลังย้ายของอยู่นะ เดี๋ยวคิดว่าไวๆนี่เดี๋ยวก็ได้ย้ายไปลงตู้แล้วครับ วอลโว่ 380นะครับกองนี้ใกล้จะเบิดละ แล้วก็ได้ย้ายน่าจะได้ย้ายไปลงตู้นะครับ ไปครับ8:45ครับ ผมกำลังจะ9 โมงนะลงตู้ก่อนนะ ตู้แรกของวัน มาลุ้นกันว่านักจักตันนะฮะตู้นี้ อ๋อเสียง ไปครับ เบรกกันเลย 23 แล้วครับ 24 25 25 25 25 25 26 26 9 27.2 29 โอ้โห โหลด 25 ครับ ปาไป 29 แล้ว ลงแล้วนะครับ เกือบ 9 โมงนะครับ เสร็จแล้วครับ ใช้เวลาไม่นาน กะสิมานานตรงวางตู้นี่แหละจักหน่อย ตึม กรึบ นิดนึง นิดนึง ตึม เรียบร้อยครับ โอเค เสร็จแล้ว 9 โมงกว่า 9 โมง 15 9 โมง 10 เบิ่งดูเฮ็ดหยังกันต่อ ไปครับ ไปกันเลย 10 โมงครับ ย้ายของคือเก่า ของที่ออกจากตู้เมื่อกี้นะฮะตอน9 โมงนะครับ เริ่มแกะเริ่ม กระจายแล้วครับ ไปครับ ไปเบิ่ง11 โมงกัน จวด 11 โมง ก็ย้ายของคือเก่า 11 โมงครับ หมดมือหมดเวร จะมีได้พักก็แค่ช่วงที่ว่าเอาตู้มาลงก็แค่บ่กี่นาทีเองนะครับ นอกนั้นก็คืออยู่บนรถตลอดเวลาเลย เอาเจ้าตากแดดดอกข่อยตากแอร์ดอกว่า เฮ็ดไปรถพ่อใหญ่ ไปสิไปลงไหนกับชี้ไปบอกไป ไป ไปหอบไป ไปหอบไป <laughs> บ่เมียก็เอา เด็กประมาณครึ่งชั่วโมงก็พักแล้วนะครับ พัก 11 โมงครึ่ง หอดบ่าย 2หอดบ่ายโมงครึ่งนะ นะครับ ไปเบิ่งตอนบ่ายกันเลย เที่ยง มีคนมารับไปกินข้าว วันนี้กินอะไรครับจักริน
อาหารป่าร้านนี้ก็อร่อยก๋วยเตี๋ยว
อาหารป่า พระฤาษี
นั่นเลยสิ เจ้าบรีบกินข้าวเหรอ
เจ้าว่าหิวข้าวบ่อีพ่อ ค่อยไปกันเด้อค่อยหิวแล้ว โอ้รถแรงดีจริงๆเลย <laughs> ไอ้หวานเห็นร้านต้มเลือดหมูอยู่เส้นนี้ใช่ไหม
ใช่ เส้นนู้นแหละ
อ๋อเส้นนู้นเหรอ ก็จะไปนั่งกินกับไอ้ก๊อฟอยู่เมื่อเช้า แวะตลาดก่อน ปิ้งไก่
ไม่ได้กินแล้วนะต้นมาแล้วเหมือนกันนะ
อะไรต้มเลือดหมูเหรอ
แต่มันต้องกินตอนเช้า
เออนั่นแหละแห้งๆเลย
ร้อน
ตอนเย็นเหมือนฝนจะมาเลย เดี๋ยวตกเลยทำงานไม่ได้
เที่ยง 20อาหารป่า ไข่เจียวเป็นอาหารป่ายังไงรู้ไหม ไข่ไก่ป่า
ไก่บ้า
<laughs> ผัดเผ็ดปลาไหล
ของโปรดเจ
ผัดเผ็ดกบ ถึงเครื่อง ร้อนร้อนร้อน เที่ยง45กินข้าวอิ่มตู้มารอ
ดูสีสีขาวหรือสีเทา
ไป
ว้า
สีขาวลงนี่
เปล่าแต่เสามันสีเทา
เสามันสีเทา
รางน้ำลงนี่
โอ้ลงนี่หมดเลย โอ้
โอ้เสามาครบแล้ว ตัวนี้มันแค่5 ตัว
เรียบร้อยบ่ายเจอกันทุกคน เจอกันตอนบ่าย บ่ายโมงครึ่งนะมีเวลานอนชั่วโมงหนึ่ง ไป
เห็นนะกระดาษนั่นมีเสาเห็นไหมสีขาวของผม
ไปนู่นตู้มารอแล้วไปโอ้ร้อนแท้ มาครับ บ่ายโมง45หน่อยๆ46นะครับ ครับลงตู้กันครับทุกคน มีข้างบนอีก2นะครับ ข้างล่างอีก1ไปครับ บ่ายโมง45สวัสดีตอนบ่ายครับไปแล้วครับ บ่ายปุ๊บลงตู้ปั๊บ บ่ายปั๊บลงตู้ปุ๊บบ่ายปุ๊บลงตู้ปั๊บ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 ปุ๊บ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 ปั๊บปั๊บ กับคอนเทนต์1วันของคนขับรถเครน ตู้นี้23 ตัน บ่ายสองครับ ตู้ที่สอง เป็นคอนเทนต์1วันนะครับ ของคนขับเครนทำอะไรบ้างเนาะ อันนี้เจองาน พี่จีนเขานะครับ งานก็เลยหนักหน่อยนึงเนาะ คอนเทนต์หน้าอยากให้เฮ็ดหยังนะครับ เบิ่งแบบใดนะฮะ คอมเมนต์มาบอกกันนะฮะ ถ้าเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะฮะ เฮ็ดบ่ได้ก็ ค่อยว่ากันอีกทีนึง นะ ไปครับ ตู้นี้จักตัน 26 ตัน พอดี เป๊ะ หนักแท้บุตู้ก็ได้ โอเค เรียบร้อยครับ อ้าว โอ้ ตู้มาเพียบเลยข้างหน้า หมดมือ มาอีกสอง อีกสาม อีกสี่ ป๊าด ขึ้นแบงเทิงกันเด้อ ตู้เอ้ย เบิ่งครับ มาครับ ตู้ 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 เออ บ่าย 2:45 ตู้มาอีกสาม โอ้ มื้อนี้ตู้หลายวะมื้อนี้ บันเทิงแน่นอน ซีรีส์ 7 โอ้ งามแท้ ขออนุญาตนะครับ ลงคันไหนก่อนครับ วอลโว่เหรอครับ ไปครับ ไปครับ ไปกันต่อครับ เหลือตู้หนึ่งมีปัญหาอยู่ตอนนี้ 4:50แล้วทุกคน เลิก6 โมงนะครับ พัก2 ชั่วโมง แต่ว่าไปเลิก6 โมง ไปครับไปไปไป เอาแปลงไหนวะแปลงนี่ดีกว่า ชัว ตู้นี้เสร็จแล้ว เหลือตู้นู้นนู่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 น ตู้นั่น ของไอ้ร่วงนะครับตู้ทะลุ นะครับไปไปไปอีก2 ชั่วโมง5 โมง6 โมง4 โมง5 โมง6 โมงอีก2 ชั่วโมง ไปครับไปไปใกล้เลิกงานแล้ว 4:40ตู้ใบสุดท้าย เรียบร้อย หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบจักเป็นยัง 5 โมงแล้วครับ ยังเวียงของอยู่เลย นาทีเลี้ยวกองนี่แหละมื้อนี้6 โมง ว่าแล้วก็เก็บแล้วละไป ใจเย็นค่ำแล้ว โอเค ไปครับอีกชั่วโมงเดียว ฝากติดตามผลงานด้วยครับ คลิปหน้า ไปจังใดมาจังใดว่ากันไหม เดี๋ยวไปเบิ่งครับแต่6 โมงพุ่นละแล้วพอดีไปเบิ่งครับไป 5:45เวลานี้ ยังไม่เลิกงานกันอีก บรรยากาศตอนแลงครับพระอาทิตย์กำลังจะตกนะฮะ ใจความกายเถี่ยวมันแล้วเลยตัวเนี่ย ไปนะครับแล้วกันแล้วไป บรรยากาศตอนแรงๆครับ รอน้องมาครับนะฮะ มื้อนี้เดี๋ยวจบภารกิจไว้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามีอย่างละ อีก15นาทีก็เลิกงานแล้วนะครับ ก็เป็น หนึ่งวันเป็นหนึ่งมื้อนะครับหนึ่งมื้อของการทำงานนะครับ เนี่ย ก็ เนี่ยประมาณนี้แหละครับพอแบบๆอยุ่งที่แหละ เบาแน่หนักแน่ปะปนกันไปนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเนาะ ไปกับป้อม สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับพอดี ไปครับ บ๊ายบาย